สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับก็มาพูดคุยเรื่องของฟุตบอลไทยเมื่อวานแน่นอนครับเป็นข่าวอย่างเป็นทางการแล้วก็ประกาศโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหลังจบการประชุมสภากรรมการเกี่ยวกับข่าวดีเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายของสมาคมที่ต้องการคนมาซื้อในระยะยาวถึง4ปีแต่ดูจากไทม์ไลน์หลายอย่างแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจบแบบ happy ending ขนาดนี้นะครับก็ต้องชื่นชมเหมือนกันว่าการดีลงานในครั้งนี้เครดิตก็ต้องเป็นของคุณนนท์พันธ์ล่ำซำแล้วก็ทีมงานเต็มๆขณะที่การเข้ามาของคนถือลิขสิทธิ์ใหม่ที่เป็นหน้าเดิมนั่นก็คือกลุ่มทุน AIS ที่จับมือกับ Jasmine และก็บริษัท Gulf Development ซึ่งทั้ง3ส่วนเนี่ยก็มีความคาบเกี่ยวกันอยู่แล้วในเชิงธุรกิจก็ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการจะครองเจ้าตลาดในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาและก็แน่นอนครับยุคสมัยนี้การดูกีฬามันก็เปลี่ยนไปแล้วครับวันนี้เราดูออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งดังนั้นตลาดก่อนหน้านี้ที่ AIS เคยมาจับฟุตบอลไทยแล้วก็ได้ถ่ายทอดสดฟุตบอลนอกหลายรายการคู่ขนานแข่งกับ True มาตลอดก็คงวางเป้าใหญ่กะจะกินรวบทีเดียวหมดเลยนะครับในโครงข่าย network ดังนั้นนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทางฝั่งของ True เนี่ยต้องจับมือกับ DTAC ในการแก้ไขโจทย์นี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีทีท่าว่าทางฝั่งของ AIS เนี่ยจะเลี้ยวมาหาฟุตบอลไทยหลังจากทุ่มเงินมหาศาลไปกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่พอดึงบอลไทยไปด้วยเนี่ยก็ครบจบในตัวเองไหนจะมีช่อง beIN ที่อยู่ในข่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งก็มีลิขสิทธิ์ทั้ง FA Cup มีทั้ง UEFA Champions League มีทั้ง Europa League ในเชิงของการต่อสู้ธุรกิจก็เข้มข้นแต่ในมุมของผู้บริโภคผมบอกได้เลยนะครับว่าแฟนบอลคุ้มจริงๆไม่ว่าราคาแพ็กเกจจะออกมาเท่าไหร่ก็ตามเพราะผมเชื่อว่าจะมีทั้งแพ็กเกจบอลไทยและบอลนอกรวมกันที่จ่ายทีเดียวสามารถดูได้ทั้งหมดซึ่งความคืบหน้าก็ติดตามได้ในวันที่10มิถุนายนในงานแถลงข่าวที่คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการคราวนี้ในเชิงการสื่อสารเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายเงินจะเข้าถึงสมาคมจริงๆเนี่ยคือ 1,400 ล้านบาทก็คือตกปีละ350ล้านบาทตามการันตีที่สมาคมเนี่ยอยากได้ให้มันดีดสูงขึ้นมาจากยุคก่อนที่ True Vision จ่ายเอาไว้เนี่ย150 ล้านถึง220 ล้านในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าในงบทั้งหมดที่ทางกลุ่มทุนของ AIS Jazz แล้วก็ Gulf เนี่ยลงทุนไปเนี่ยคือ 2,000 ล้านเพราะว่ามันจะแยกตัวเลขอีก600 ล้านเนี่ยเป็นค่าผลิต production การผลิตสัญญาณถ่ายทอดสดต่างๆค่าผู้บรรยายค่ารายการค่าผลิตคอนเทนต์ก็เชื่อว่าน่าจะจัดเต็มไม่แพ้กับพรีเมียร์ลีกเหมือนกันเพราะเป็นการลงทุนทีเดียวไปเลยแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดสัญญาเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็คว้าสิทธิ์ยาวถึง6ฤดูกาลขณะที่ฟุตบอลไทยเนี่ยตามข่าวก็คือ4ปีในเบื้องต้นแล้วจะบวกออปชั่นอีก2ปีรวมแล้วเนี่ยมันก็คือ6ปีเพียงแค่ออปชั่นในการต่อสัญญา2ปีหลังอาจจะมีรายละเอียดที่ต้องพูดคุยกันหลังจากนี้โอเคสิ่งสำคัญที่ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับทุกสโมสรเลยนะครับไทยลีก1จากที่เคยได้สูงสุดก่อนหน้านี้เนี่ย20 ล้านถึง25 ล้านแล้วก็มาได้10 ล้านตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็ขาดคนถือลิขสิทธิ์ระยะยาวตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปก็การันตีเลยนะครับว่า15 ล้านบาทไทยลีก2จากเคยได้3ล้านก็จะได้เพิ่มเป็น4ล้านบาทแล้วก็ไทยลีก3จากที่เคยได้ทีมละ1ล้านก็จะเพิ่มเป็น 1,250,000 บาทรวมทั้งหมดสมาคมจะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีก 396 ล้านบาทเกือบ400 ล้านแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพื่อชื่นชมจริงๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของค่าผลิตสัญญาณ production ต่างๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้มาตลอดเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็ตกปีละ150ล้านบาทถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าตัวเลขแบบเน็ตๆเลยเนี่ยมันเคยคิดออกมาเนี่ย168ล้านกับ100,000 บาทโดยแจงเป็นค่านู่นค่านี่แบบครบครันเลยนี่แหละครับคือค่าใช้จ่ายที่สมาคมเองเนี่ยต้องแบกมาตลอดในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วพอมันเกิดภาวะขาดสภาพคล่องแล้วก็มีคดีฟ้องร้องกันด้วยมันก็เกิดการชักหน้าไม่ถึงหลังจนมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับกับการขอไปจดบริษัทใหม่เพราะว่าทุกสโมสรเนี่ยอยากจะรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เอาไปแบกไว้เองแต่แน่นอนครับในเมื่อมุมมองความเห็นอาจจะยังไม่ตรงกันในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษารายละเอียดกันต่อไปนะครับว่าจะไปเปิดบริษัทใหม่กันจะทำกันในช่วงเวลาไหนได้จะมีเวิร์กช็อปร่วมกันได้ยังไงแต่ที่แน่ๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนอกเหนือจากค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมันคือการที่สามารถเจรจาให้คนที่ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้ด้วยอันนี้ผมก็ขอชื่นชมมาดามแป้งอีกครั้งหนึ่งที่สามารถทำจุดนี้ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นต่อให้มีคนซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าสมาคมเองกับไทยลีกต้องมาแบกรับค่าจัดการแข่งขันผลิตสัญญาณต่างๆรวมแล้วหลัก 200-300 ล้านเนี่ยสุดท้ายหักลบกลบหนี้ยังไงก็ไม่คุ้มทุนพอมันจบแบบนี้ได้ทุกอย่างก็สวยเลยนะครับเพราะว่าสัญญามันก็ระยะยาวด้วยจะได้ไปตั้งหน้าตั้งตาโฟกัสกับโปรเจกต์คนไทยรักบอลไทยให้มันเสร็จสมบูรณ์จะขายเสื้อทำโปรเจกต์ต่างๆเพื่อระดมทุนจากแฟนบอลผมว่าทิศทางตอนนี้มันก็กำลังไปได้ดีเพราะแฟนบอลเองเนี่ยก็ดูมีความหวังแล้วนะครับว่าเฮ้ยฟุตบอลไทยมันอาจจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งไหมตอนนี้ฟันเฟืองมันก็มีอยู่2ส่วนแล้วนะครับทางฝั่งของมาดามแป้งก็ต้องไปแก้เรื่องของผู้ตัดสินให้มีมาตรฐานให้มากขึ้นให้ฟุตบอลมันดูสนุกในเรื่องของเกมการแข่งขันจะทำยังไงให้ทุกทีมเนี่ยสู้กันเพื่อสร้างมูลค่าให้อรรถรสในการรับชมมันดีขึ้นกว่าหลายฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนในฝั่งของคนที่รับผิดชอบในการผลิตสัญญาณผลิตรายการต่างๆวันนี้ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเรื่องของการถ่ายทอดสดก็หวังว่าเราจะได้เห็นภาพใหม่ๆของฟุตบอลไทยลีกสักทีเพราะจากมูลค่าที่ทุ่มไปเนี่ยมันก็ครอบคลุมไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยอีก2รายการ FA คัพและก็ลีกคัพและข่าวดีมากกว่านั้นโอเคไทยลีก3เนี่ยจริงๆอยากจะถ่ายทุกคู่ด้วยนอกเหนือจากไทยลีก1และก็ไทยลีก2ที่จะกลับมาถ่ายทอดแบบครบทุกคู่เลยตอนนี้เบื้องต้นไทยลีก3ก็กำลังดูอยู่นะครับว่าจะสามารถทำได้ถึงขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเป็นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยได้ดูเหมือนเดิมแถมยังให้สิทธิ์สโมสรในไทยลีก3สามารถถ่ายทอดสดกันเองได้ด้วยนะครับสำหรับในบางคู่ที่ AIS เนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดลงแพลตฟอร์มเองและมันก็ยังโยงไปถึงฟุตบอลรายการอื่นด้วยอย่างฟุตบอลหญิงนะครับดิวิชั่น1และก็ดิวิชั่น2จะมีการถ่ายทอดสดในแพลตฟอร์มนี้อีกก็คือบอลไทยดูได้หมดเลยที่นี่เว้นฟุตซอลลีกที่ยังอยู่กับทาง True Vision 1ฤดูกาลแถมมีข่าวดีเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าไอ้โปรเจกต์ที่มีการถ่ายทอดสดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยทางแจ๊สเองเขาก็ได้สิทธิ์ด้วยนะครับว่าอาจจะมีการยื่นมือมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผู้ตัดสิน เทคโนโลยี VAR แล้วก็การพัฒนา Academy ด้วยจากนั้นอีกหนึ่งเรื่องนะครับมันก็คงสืบเนื่องมาจากการที่ 16 สโมสรมีการคุยกันเรื่องของซีเกมแล้วก็ลงความเห็นกันว่าไม่อยากให้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยหยุดในช่วงที่เราเป็นเจ้าภาพซีเกมเพราะมองว่ามันไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์สากลและเราก็ต้องรับมือกับเรื่องพวกนี้ให้ได้แต่ก่อนหน้านี้ตามปฏิทินการแข่งขันฤดูกาลหน้าเนี่ยทางสมาคมก็มีแผนว่าจะหยุดให้เพื่อให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้ล่าเหรียญทองได้ง่ายขึ้นในฐานะเจ้าภาพสุดท้ายเลยต้องเอามาลงความเห็นกันในสภากรรมการนะครับแล้วก็มีการลงมติกันชัดเจนว่าในช่วงของซีเกมจะไม่มีการหยุดพักไทยลีกแน่นอนก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะครับเวลาซีเกมมาเนี่ยก็จะวุ่นวายกันทุกทีซึ่งการไม่หยุดลีกก็จะมีเงื่อนไขว่าทุกสโมสรเนี่ยต้องยินดีปล่อยตัวนักกีฬาที่โค้ชเนี่ยต้องการมาหรือว่าสโมสรไหนที่มีนักกีฬาในข่ายเกิน 2-3 คนตรงนี้อาจจะอนุโลมนะครับให้เป็นสิทธิพิเศษเลื่อนโปรแกรมได้ในบางคู่บางทีมแต่ถ้าเกิดไปไล่เรียงดูเนี่ยผมว่าพอชัดเจนปุ๊บเนี่ยนิชิกายะน่าจะทำงานง่ายเลยนะครับก็ให้เขา list มาเลยว่าคนไหนอยู่ในข่ายซึ่งเดี๋ยวจบเกมกับ UAE ในการอุ่นเครื่องวันที่10มิถุนายนเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเขาไปลองในชิงแชมป์อาเซียนอีกรายการหนึ่งเขาก็รู้แล้วล่ะครับว่าใครจะอยู่ในข่ายบ้างซึ่งไอชุดที่อยู่ในข่ายเนี่ยมันต้องเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเดือนกันยายนอยู่แล้วชุดนั้นแหละก็จะถูกส่งหนังสือไปเพื่อไปต่อยอดในซีเกมหรือว่าถ้าเกิดขาดใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องมาหยิบจับจากการอุ่นเครื่องเดือนมิถุนายนนี้แหละครับคือถ้าเกิดไปดูดีๆเนี่ยด้วยการลงทะเบียนโควต้าต่างชาติที่มันเยอะขึ้นในฤดูกาลหน้าที่ลงสนามได้เนี่ยผมว่าสุดท้ายตัวหลักมันก็เป็นพวกนักเตะต่างชาติอยู่แล้วฉะนั้นในซีเกมเนี่ยอย่างสิทธาบุญล่าเนี่ยผมว่าท่าเรือปล่อยสบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกต่างชาติตัวเก่ามีพีระดลมีวรชิตแล้วสิทธาเองเนี่ยก็ยังเบียดขึ้นไปแบบเต็มๆไม่ได้แต่เป็นกำลังสำคัญของรุ่นอายุไม่เกิน23ปีอยู่แล้วชนภัทรบัวพันธ์ก็ยังเป็นเป้าหมายหลักในการผลักดันของ BG แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าการมาของต่างชาติส่วนใหญ่ที่เสริมหลังมาเนี่ยก็ต้องยืนพื้นไปก่อนถ้าคิดว่าอาจจะมาไม่ได้แน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นในรายของคณะคำยกมากกว่าที่อยู่กับเมืองทองและก็เป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นที่ผ่านมาตัวแบบนี้ผมว่าก็รีบคุยกับสโมสรให้มันชัดเจนไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดขอตัวไม่ได้จะทำยังไงหรือถ้าเกิดว่าโปรแกรมมันไม่คาบเกี่ยวกันคณะจะลงทะเบียนไว้แล้วจะไปช่วยไหมเพราะว่าซีเกมก็แข่งในประเทศไทยพอดีการเดินทางมันก็ไม่น่าจะยากเพียงแค่ตัวนักกีฬาเนี่ยอาจจะอ่อนล้าเท่านั้นเองโอเคพูดถึงซีเกมถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยยังไงต้องเหรียญทองสถานเดียวเพราะเราเนี่ยไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี 2017 ที่มาเลเซียนับนิ้วมารวมๆก็ 8 ปีแล้วนะครับโดยใน handbook หรือว่ากติกาการแข่งขันเนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์สมาคมก็คงจะไปปรึกษากับทาง AFC และก็ส่งให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับรูปแบบการแข่งขันก็อย่างที่ทราบนะครับว่าบอลชายเนี่ยจะมีการแบ่งเป็น3กลุ่มโดย2กลุ่มเนี่ยจะมี3ทีมและก็อีก1กลุ่มเนี่ยจะมี4ทีมรวมแล้วเป็น10ชาติสมาชิกจากอาเซียนที่น่าสนใจนะครับคือตอนนี้เหมือนจะมีการลงล็อกกันแล้วว่าทีมชาติไทยจะเตะที่กรุงเทพในฐานะเจ้าภาพส่วนเชียงใหม่จะเป็นเวียดนามและสงขลาจะเป็นอินโดนีเซียคือเขาก็วางแผนเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับจากเส้นทางว่าประเทศไหนเนี่ยพรมแดนใกล้กับภูมิภาคไหนก็อย่างเวียดนามเนี่ยเขาก็มีเที่ยวบินตรงไปที่เชียงใหม่แฟนบอลก็น่าจะมาเยอะเหมือนที่อินโดแหละครับเขาก็จะมีสายการบินตรงไปลงที่สงขลา เช่นเดียวกับทางฝั่งของมาเลเซียที่สามารถขับรถข้ามฝั่งมาได้เลยมันก็เป็นการกระตุ้นความนิยมของซีเกมที่ทำให้คนในภูมิภาคเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆส่วนสุดท้ายรอบรองและก็รอบชิงเนี่ยจะกลับมาเตะที่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยจะถูกกล่าวหาก่อนหน้านี้จากโซเชียลของเวียดนามว่าเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ชิงความได้เปรียบแบบนู้นแบบนี้เอาเป็นว่าอย่าไปสนใจนะครับผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วทัวร์นาเมนต์แบบซีเกมมันทีใครทีมันเรื่องความได้เปรียบพวกนี้ควรจะมองข้ามไปไปวัดกันในสนามดีกว่าถ้าเกิดว่าเราจัดกรรมการไปขี้โกงเขาสนามแข่งขันไม่ดีจัดการแข่งขันแย่อันนี้ค่อยมาว่ากันแต่เรื่องของการจับสลากแบ่งสายเรื่องของเส้นทางเดินทางมันเรื่องปกติเพราะตอนผมไปซีเกมที่เวียดนามที่อินโดนีเซียที่มาเลเนี่ยโอ้โหแต่ละที่ของทีมชาติไทยเดินทางโคตรไกลสนามซ้อมก็ไม่ดีบางทีก็จัดคิวรถรับส่งก็สับสนผมคิดว่าแบบเนี้ยถ้าเราจัดการแข่งขันแย่แล้วเขาด่าอันเนี้ยก็ต้องรับแต่ถ้าเกิดชาติอื่นจะคิดอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้นก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้าจริงๆไปต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับผมเห็นในคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเลยหลังจากที่คุณนวลพันธ์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดมันเป็นข่าวดีอยู่แล้วแต่ก็มีคนถามกันเยอะว่าอ้าวแล้วรากฐานเยาวชนเนี่ยจะเอายังไงหลังจากมีเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาเอาจริงเนี่ยเรื่องของภาระหนี้สินเนี่ยมันต้องโฟกัสอยู่แล้วนะครับและผมก็เห็นใจด้วยแต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดของการวางแผนโครงสร้างเยาวชนการจัดฟุตบอลยูธลีกเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีแบบคู่ขนานตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลเองเนี่ยก็ได้เฮดโค้ชทีมชาติไทย U17 คนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือมาโคเกอร์เคลที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าคราวนี้กระบวนการมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนี่คืออดีตผู้อำนวยการของ STB Academy ซึ่งโครงข่ายเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเรียนกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนในสัญญา MOU เรื่องของการศึกษาแต่ว่าฝึกฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะเอารูปแบบของเยอรมันมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับเด็กไทยคือมาโคเนี่ยก็อยู่ไทยมานานนะครับรู้จักวัตถุดิบฟุตบอลเยาวชนอยู่หลายรุ่นแล้วพอก้าวขึ้นไปเป็นผอ.เนี่ยแม้จะร้างเวทีจากการคุมทีมไปนานแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามาโคทำได้คือเรื่องของการวางระบบแบบแผนว่าฟุตบอลเด็กเนี่ยมันต้อง checklist ยังไงบ้างต้องทำขั้นตอนไหนก่อนหลังแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของทีมชาติไทยเนี่ยมันยังไม่เคยมีใครทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่มันสามารถเป็นแม่แบบหรือเป็น master plan ให้กับคนรุ่นหลังเนี่ยมาทำต่อได้สมมติว่ามาโคออกไปแล้วเนี่ยคนที่ประสานงานต่อก็สามารถเดินตามได้เลยหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนบางแนวทางแต่หัวข้อเนี่ยชัดเจนเลยว่าตั้งแต่1ถึง10ต้องทำอะไรบ้างนั่นคือจุดประสงค์ครับที่ทำให้มาโคเกอร์เคลชนะใจในการสัมภาษณ์และตรงนี้น่าจะสบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับเพราะนอกจากการผ่านผู้บริหารของสมาคมเนี่ยมันต้องมีการไปเจอด่านหินอย่างมิสเตอร์เคอรี่ครอสตัวแทนจากฟีฟ่าที่คอยดูแลโปรเจกต์ Talent ID ในภูมิภาคของเราเอาเป็นว่าตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีหัวข้อเลยนะครับว่าโค้ชที่จะมาทำฟุตบอลเยาวชนตามโปรเจกต์ของฟีฟ่าที่อาร์แซนเวนเกอร์เขียนเอาไว้เนี่ยต้องมีทักษะอะไรบ้างซึ่งมาโคเนี่ยผ่านตรงนั้นแต่ในแง่ของการทำงานภาคสนามมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับฉะนั้นตอนนี้พอเราพลาดหวังเพราะเราหวังไว้เยอะกับ17ปีก่อนหน้านี้ที่เก็บตัวแบบเป็นขั้นเป็นตอนเราก็มานับหนึ่งกันใหม่ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอเวลากันได้แล้วและพอไม่กดดันเนี่ยน่าจะทำงานกันง่ายขึ้นส่วนตัวนักกีฬาเบื้องต้นในโครงการ Talent ID เนี่ยมันก็เดินหน้าไปก่อนแล้วนะครับแล้วผมได้ข่าวว่าน่าจะมีการประกาศรายชื่อ 44 นักเตะเบื้องต้นที่ผ่านโครงการนี้ที่จะเข้าแคมป์ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนในวัน2วันนี้แหละครับและเกอร์เคลเองเนี่ยก็น่าจะประกาศอย่างเป็นทางการกับสมาคมแล้วก็จะเริ่มงานคุมทีมทันทีโอเคกรณีเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับครั้งก่อนที่โค้ชชุ่มชยากรถนัดเดินข่าวเนี่ยคัดนักบอลได้หมดแล้วและก็คิดว่าตัวเองจะได้คุม U17 ต่อเนื่องไปแต่ว่ามีการเปลี่ยนการทางให้เซอร์เดชเจเด็ดมีลาภเนี่ยมาคุมแทนจนต้องไปตอบคำถามกับมิสเตอร์เคลลี่คอร์สคนของฟีฟ่านี่แหละครั้งนี้ก็คล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเนี่ยเป็นทีมงานคัดของ Talent ID อยู่แล้วแล้วก็มีมิสเตอร์เคลลี่เนี่ยตามไปดูงานตามสนามต่างๆฉะนั้นมันก็ชัดเจนเพียงแค่มาโคเนี่ยไม่ได้เห็นเด็กมาก่อนตั้งแต่เริ่มต้นก็จะมาดูในขั้นตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนอาจจะยังผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะมีเด็กในโครงการนี้เนี่ยที่เข้ามาอีกเอาเป็นว่าเบื้องต้นเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับส่วนวิธีการในการทำงานผมว่ามันต้องเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดคุณอยากรู้เรื่องบอลเยาวชนจริงๆเนี่ยอย่าไปดูตอนแค่ทัวร์นาเมนต์มันจะเริ่มเพราะว่าเวลาผลมันออกมาเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจว่าตอนนี้สมาคมทำอะไรอยู่บ้างทำเต็มที่ขนาดไหนหรือว่าทำแล้วแต่ว่าติดปัญหาอะไรและก็เรื่องเดิมแหละครับถึงแม้ว่าโควต้ามันจะเปิดมากขึ้นสำหรับโซนเอเชียที่ให้สิทธิ์9ทีมแต่เราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เพราะว่าผลงานของเวียดนามและก็อินโดทำไมเขาถึงดูดีกว่าเราทั้งที่เก็บตัวเท่าๆกันฉะนั้นหมดเวลาไปบูลลี่ดูถูกกันแล้วนะครับมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปให้หมดครับแล้วเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเด็กของเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่มันขาดการถูกส่งเสริมเมื่อมีโค้ชมาประธานเทคนิคมาแล้วแอนโทนีฮัสซันก็ต้องมาร่วมกันทำให้มันเกิดฟุตบอลยูทลีกพัฒนาโครงสร้างเยาวชนแบบจริงๆจังๆเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องพวกนี้ใหม่ขยับมาดูตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับระยอง FC ก็เดินหน้าเต็มตัวแล้วครับพวกเขาน่าจะปิดจ็อบครบทุกตำแหน่งหมดแล้วนะครับในโควต้าต่างชาติแล้วก็อาจจะมาเก็บโควต้านักเตะเยาวชนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโครงสร้างหลักประมาณสักเกือบๆ20ตัวเนี่ยชัดเจนแทบจะ 100% อย่างประตูพูดถึงซะหน่อยนะครับการที่ไม่มีกรกฎพิพัฒน์นัดดาที่ทางเมืองทองเนี่ยเรียกตัวกลับไปใช้งานในฤดูกาลหน้าก็กลายเป็นว่าการสอดแทรกขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในช่วงท้ายซีซั่นของวิชยะแก่นทองพอจะฝากผีฝากไข้ได้พอสมควรแต่มันก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับต้องมีประตูตัวเก๋าอีกสักคนหนึ่งที่ทำให้โค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีรู้สึกมั่นใจผมได้ข่าวนะครับว่าพวกเขาได้สนใจแล้วก็กำลังจีบประตูอาเซียนแต่ดูทรงก็ไม่ง่ายนะครับนี่คือดีกรีมือหนึ่งของทีมชาติสิงคโปร์ณปัจจุบันนั่นคืออิสวานมาบุตที่เคยมาเล่นอยู่ในไทยกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นหนองบัวตราดและก็สมุทรปราการซิตี้การมาไทยตอนนั้นถือว่าอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอกลับไปที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าไม่แน่จริงก็ comeback กลับมาเฝ้าเสาในทีมชาติไม่ได้อย่างแน่นอนประกอบกับผลงานของเขาในการอยู่กับ Lion City Sailor โอ้โหที่เข้าถึงรอบชิง AFC Champions League 2 เป็นรองแชมป์นะครับแล้วก็ได้แชมป์สิงคโปร์ครับคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกของสิงคโปร์ด้วยคือถ้าเกิดมองในแง่ของการอิ่มตัว มันก็จะมีความเป็นไปได้เพราะผมว่าอิสวานเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับในการเล่นที่สิงคโปร์แต่ถ้าเกิดจะมาไทยเนี่ยคงจะเป็นความรู้สึกอาจจะอยากกลับมาแก้ตัวมากกว่าหลังจากที่เคยมาแล้วเนี่ยผลงานมันไม่เปรี้ยงอย่างที่คิดคราวนี้มันก็มองได้2มุมนะครับไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนแต่ถ้าเกิดได้ผมว่าเป็นดีลที่ happy สำหรับระยองเลยนะครับพออิสวานเนี่ยเป็นประตูที่เตะบอลยาวได้ดีคือพอผมได้ข่าวมาเนี่ยผมรู้เลยว่าทางฝั่งของโค้ชโบ้เนี่ยก็มีแนวทางหรือว่าทีมเองไม่รู้ว่าใครเสนอตัวเข้าไปแหละคือมันชัดเจนว่าสไตล์มันเหมาะกับสิ่งที่มานี่มังกรเป็นและตอนนี้ประตูในไทยส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหหางานกันให้ควักเลยนะครับเพราะพอโควต้าอาเซียนเปิดเนี่ยหลายสโมสรก็เลยไปเสริมตรงจุดนี้อย่างชลบุรีก็มีเห็นไหมครับเควินเรเมนโดซาที่ได้แชมป์ลีกกับเปอร์ซิบบันดุงก็ยังมาเล่นที่ไทยลีกนิวเอทริตก็ยังอยู่กับบุรีรัมย์ไหนจะมีไมเคิลฟาวเคสกาที่กลับมาเฝ้าเสาให้กับการท่าเรือเอาเป็นว่าแฟนระยองก็ลุ้นเอาละกันส่วนแนวรับนะครับนอกจากคาตาโนะที่อยู่ต่อและก็น่าจะมีบทบาทเป็นสตาฟโค้ชเพิ่มเติมด้วยในซีซั่นนี้นะครับที่น่าต้องลุ้นเนี่ยก็คืออามานี่อากิราโดผมตามอัปเดตตลอดนะครับสุดท้ายไม่รู้ว่าจบแบบไหนแต่มันมีเงื่อนไขสำหรับอากิราโดว่าทีมจากมาเลเซียเนี่ยสนใจตัวเขาอยู่แต่ใจเนี่ยเหมือนอยากจะอยู่กับระยองต่อสุดท้ายก็คือวิถีของนักบอลอาชีพแหละครับที่ไหนให้มากกว่าถ้ามันเยอะเกินกว่าจะปฏิเสธได้ตรงนี้ระยองก็เตรียมการแก้ไขแต่ถ้าเกิดอยู่ต่อก็ถือว่าสมบูรณ์เลยจากความต่อเนื่องในฤดูกาลที่แล้วซึ่งทางฝั่งของทีมเองเนี่ยเขาก็เตรียมการแก้ปัญหาเอาอย่างตรงไหนขาดเขาก็ดึงเข้ามาแบ็คขวาเนี่ยก็ไปคว้าตัวของกฤษดานนทรัตน์ของแบงคอกมาด้วยสัญญายืมตัวตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับคือถ้าอยู่กับแข้งเทพเนี่ยโอกาสลงเล่นน้อยอย่างแน่นอนยิ่ง BU ต่อสัญญากับจักรพันธ์ไพรสุวรรณไปแล้วเนี่ยออกมาหาแมตช์ฟิตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสในการ rotation สลับสับเปลี่ยนกันอย่างแน่นอนส่วนแบ็กซ้ายอาจจะมีข่าวร้ายหน่อยนะครับยอดรักนางเมืองรักผมได้ข่าวนะครับว่าเขาอาจจะต้องไปผ่าตัดหัวเข่าจากอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่แน่ใจว่าผ่าหรือยังถ้าเกิดว่าต้องผ่าตัดจริงๆเนี่ยก็ขอให้กลับมาฟิตสมบูรณ์เร็วๆนะครับเรื่องความชัดเจนในการจะขยายสัญญาเพิ่มเนี่ยมันก็เลยยังไม่มีคราวนี้คำถามว่าทำไมกฤษดาต้องมาก็เพราะว่าพุทธินันท์วรรณศรีเนี่ยตอนนี้ตกลงไปอยู่กับจันทบุรีในไทยลีก2แล้วนะครับคือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของระยองได้ตัวของอ้นเนี่ยมาใช้งานจากสัญญายืมตัวของ BU และพอจบฤดูกาลเนี่ยก็หมดสัญญากับทั้ง2ทีมไปเลยหมดสัญญาจริงกับทาง BU และก็หมดสัญญายืมกับทางระยองอยู่แล้วในแง่ของการใช้งานการเข้าระบบเนี่ยยังไงทีมงานก็อยากให้พุทธินันท์อยู่กับทีมอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความท้าทายเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะครับต้องยอมรับว่าจันทบุรีทุ่มกว่าแล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยวางเป้าหมายเลยว่าจะต้องเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้หลังจากที่พลาดมาหลายฤดูกาลแล้วตัวที่เขาเสริมเนี่ยก็ยืมหลายคนจากไทยลีก1แถมสู้ค่าเหนื่อยด้วยผมก็อ่านใจว่าพุทธินันท์เองก็คงคิดว่ามันก็ประสบความสำเร็จมากับการเล่นในไทยลีก1แล้วนะครับอาจจะมองถึงโอกาสของการเล่นที่ต่อเนื่องและก็มี challenge ใหม่ด้วยกับภารกิจพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้ส่วนแดนกลางนะครับปล่อยนักเตะออกไปหลายคนเลยไล่ตั้งแต่เทพิทักษ์ภูลจวงนะครับที่ตอนนี้ก็น่าจะไปอยู่กับจันทบุรีอีกหนึ่งคนก็คาดว่าจะเป็นเจษฎาบาชารีส่วนคนที่เข้ามาแทนอย่างเสกสรรราตรีน่าจะมีโอกาสมาจับคู่กับนักเตะใหม่ที่คว้าตัวมาเรียบร้อยนั่นคือสารัชสนธิสวัสดิ์ comeback กลับมาสู่ไทยลีก1อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วแจ๊บเองเนี่ยก็ได้รับการการันตีจากโค้ชโบ จากพันปั่นปีด้วยสมัยเคยร่วมงานกันที่ชลบุรีว่าเรื่องของวินัยเนี่ยจะพยายามควบคุมให้ได้และเอาจริงๆตอนไปอยู่สุพรรณบุรีในช่วงเลข2ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าฟอร์มดีนะครับแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ถูกใจรูปร่างซะมากกว่าแต่ในมุมผมถ้าเกิดเล่นไม่ได้เนี่ยโค้ชเขาก็คงไม่เอามาตรงนี้ก็ฝากแฟนๆของระยองให้กำลังใจกันด้วยขยับไปดูแดนหน้ากันหน่อยนะครับตอนนี้สถานการณ์ของเรียวมะอิโตะก็ต่อรองกันอยู่นานนะครับทางระยองเนี่ยอยากจะเก็บไว้อยู่ในแผนแน่นอนคือเพิ่มค่าเหนื่อยให้เนี่ยเกือบจะ 100% แต่ดูท่าเจ้าตัวคงมีข้อเสนอจากทีมอื่นที่ดีกว่าก็เลยแยกทางกันไปเรียบร้อยนะครับและแดนบนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยตัวต่างชาติแน่นอนขณะที่แดนหน้าก็ไปคว้าตัวของเมธีสารคำที่ระเบิดฟอร์มในไทยลีก2กับลำปางในซีซั่นที่ผ่านมา comeback อยู่กับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าตัวเนี่ยเคยอยู่กับมานีมังกรมาแล้วในชุดที่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีก1เป็นครั้งแรกตรงนี้ตูมตามน่าจะมาแทนที่ของอาทิตย์บุจินดาที่หมดสัญญายืมตัวกับบุรีรัมย์แล้วปราสาทสายฟ้าก็ยกเลิกสัญญากับนุกไปเรียบร้อยนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็ไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดร่วมงานกับโค้ชพิภพอ่อนโมอีกครั้งหนึ่งขณะที่ดีลซึ่งยังไม่จบดีเนี่ยก็จะมีกานพลคีรีแรงนะครับหรือว่าเชลที่ยืมตัวมาใช้งานจาก BU แล้วก็ถือว่าผลงานเนี่ยใช้ได้เลยแต่ว่า BU อาจจะเรียกเก็บไว้ซ้อมก่อนแต่ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็จะปล่อยตัวมาให้กับระยองได้ใช้งานแน่ไม่ช้าก็เร็วแต่หนึ่งคนตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังเจรจาหาโควต้าอาเซียนมาแทนที่จอห์นรูเซโร่นะครับที่ย้ายไปอยู่กับพลังการโดยเหมือนก่อนหน้านี้อยากจะได้ออสคารีเคโคเนนที่หมดสัญญากับลำพูนแต่เหมือนข้อเสนอค่าเหนื่อยก็เรียกมาค่อนข้างสูงแล้วก็ดูจะเกินงบก็ไม่รู้ว่าระยองจะเอาไงต่อถ้าเกิดถอนสมอเนี่ยก็ต้องไปหาตัวใหม่พูดถึงพลังการไปแล้วก็ฉลับไปซะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีปัญหาเล็กน้อยที่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่หมอประวัติที่เป็นประธานสโมสรเนี่ยได้โชว์ระบบการเล่นนะครับเป็น 4-4-2 แล้วก็มีการบอกใบ้ว่าผู้เล่นแต่ละชาติที่เสริมมาเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างอย่างแบ็คขวาเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าพอเป็นสิงคโปร์มันคือไรฮานสจวตและสุดท้ายมันก็เป็นจริงตอนแรกเนี่ยตกลงกันหมดแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวคือนักเตะเซ็น offer แล้วค่อยบินมาตรวจร่างกายเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไปค่าเหนื่อยลงล็อกหมดแล้วแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมเซ็น offer เบื้องต้นซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเห็นบอกว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถย้ายมาเล่นกับทีมได้แบบนี้ก็มีด้วยนะครับตอนทีมที่ลิทัวเนียมีปัญหาไม่ได้จ่ายค่าเหนื่อยคุณก็ติดต่อหาทีมว่ามีใครสนใจบ้างอยากจะย้ายออกมาสุดท้ายพอเขาตกลงเอาแล้วดันไม่มาเคสนี้ถือว่าไม่มืออาชีพก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีตื้นลึกหนาบางอะไรแต่ในมุมของการเจรจาถือว่าพลังการต้นสังกัดเสียหายและก็ต้องหาแบ็คขวาตัวใหม่ขยับไปดูตำแหน่งอื่นกันด้วยนะครับอย่างกองหน้าเนี่ยมีบราซิลก็น่าจะเป็นคนนี้แหละครับเอเวอร์ตันนัสซิเบนโตเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งจะหมดสัญญากับบาหลียูไนเต็ดทีมในลีกของอินโดนีเซียก็ไม่แน่ใจว่าปรึกษากับเอเลียสดอเลาะหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมเดียวกันดีลนี้ก็ปิด job กับพลังการเป็นที่เรียบร้อยประวัติส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งในลีกบ้านเกิดนะครับแล้วก็พเนจรไปอยู่กับหลายสโมสรในบราซิลส่วนใหญ่ก็เป็นลีกล่างๆนะครับแล้วย้ายมาอยู่กับเกาหลีใต้ที่บูชอน FC ตามมาด้วยมานาม่าคลับในบาเรนมาริติโบในโปรตุเกสแล้วก็ไปตะวันออกกลางนะครับไปกับอัลมูบารักในบาเรนอัลอาดาราในซาอุดิอาระเบียอัลนัสเซอร์ SC ในคูเวตมีฮิต FC ในบาเรนก็อยู่แถบนั้นหากินไปเรื่อยก่อนจะย้ายมาในอาเซียนครั้งแรกไปอยู่กับทีมในอินโดก็คือ PSM มากาซาตามด้วยเนชเม ในลีกเลบานอนผลงานกับบาหลีฤดูกาลนี้เพิ่งจะจบไป 25 นัดนะครับ 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ช่วยทีมจบอันดับ 8 ของลีกอินโดหมดสัญญาก็โพสต์ลาบาหลีเรียบร้อยสถานีต่อไปก็คือการเดินทางมาอยู่กับทัพม้าเหล็กนี่แหละครับจากนั้นก็ถึงคิวของเฉลิมศักดิ์อาขีนะครับที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังแยกทางกับการท่าเรือแล้วก็ตัวของเป็ดเองเนี่ยจริงๆได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะครับนครราชสีมาที่โค้ชระไปทำตอนแรกก็ติดต่อไปหรือแม้แต่เมืองทองเองเนี่ยคนก็จับเชื่อมโยงได้เพราะว่าโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็คือเจ้านายเก่าแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีใครได้ตัวเข้าไปเลยนะครับบางทีมก็ไม่ได้สนใจและก็เหมือนทำท่าว่าจะถูกเสนอไปที่พลังการด้วยแต่สุดท้ายเฉลิมศักดิ์ก็ถอยลงไปเล่นในไทยลีก3กับบ้านบึงเลยนะครับถือว่าเซอร์ไพรส์เลยซึ่งโค้ชที่ทำทีมก็คือโค้ชชุ่มชยากรถนัดเดินข่าวดีกรี Pro License ในรุ่นที่3ที่จบไปในปีที่แล้วของบ้านเราแล้วก็เป็นอดีตโค้ช U17 ทีมชาติไทยปิดท้ายกันที่เรื่องของบุรีรัมย์ดีกว่านะครับจากความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สื่อออนไลน์ในต่างแดนเนี่ยก็ตีข่าวชัดเจนนะครับว่านักเตะอย่างเนมันยานิโคลิชน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้ากับตำแหน่งกองหน้าพอมันเกิดข่าวแบบนี้เยอะเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับเดี๋ยวบุรีรัมย์จะมีกองหน้ามาอีกคนหนึ่งฉะนั้นประเด็นที่ต้องพูดคุยมันคือแล้วถ้าเกิดมันมาขนาดนี้เนี่ยใครจะเล่นในรายการไหนแล้วตัวไหนจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวหลอกหรือว่าการเจรจากับบางคนอาจจะไม่รู้ล่วงและทำให้ดีลล่มไปก่อนหน้านี้เพราะถ้าเกิดมาไล่ดูเนี่ยนะครับจากล่าสุดเนี่ยมีอิลฮานฟันดี้ที่ได้ตัวจาก BG ปทุมในโควต้าอาเซียนอันนี้นับ1นะครับโอเคนิโคลิชมาผมนับ2ให้แล้วก็กองหน้าเดิมทั้งบิโซลี่นับ3สุภชัยนับ4โบอาเคียนับ5คีกอโมราเอสที่กลับมานับ6แล้วคุณยังไม่รวมมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างลูคัสคิสปิมและก็สุพนัทเหมือนตาซึ่งพวกนี้เล่นหน้าต่ำได้ด้วยดาวรุ่งก็มีรออยู่นะครับณัฐกรรัตนสุวรรณลองคิดภาพดูครับ 3-4-1-2 กองหน้าตัวหลักถ้าใส่ชื่อในไทยลีกผมว่าเต็มที่เลยก็4คนถ้าโดนนักเตะไทยไปด้วยก็อาจจะมีสัก5คน6คนในก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวว่าโรเบิร์ตซูสนใจจะมาร่วมงานกับน้องอย่างปีเตอร์ซูฉะนั้นผมว่า5ถ้วยของบุรีรัมย์เนี่ยโอเคนักเตะเสริมเกินโควต้าได้แต่ว่าด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะมองๆแล้ว เก่าไปใหม่มาก็อาจจะเอาของใหม่มาก่อนแต่ไอตัวที่อยู่อย่างบิโซลี่เนี่ยยังไงยืนพื้นแน่แต่ที่เหลือเนี่ยมันจะมารุมมาตุ้มขนาดไหนเอาคีกอโมเรเอสก็พร้อมมาเบียดหรือเปล่าแล้วคีกอเทียบกับโบอาเคียเป็นยังไงผมว่าในบูมแฟนบอลจะชอบคีกอมากกว่าจากผลงานที่เห็นว่ามันดูดีกว่าโบอาเคียแต่ในแง่ของวิธีการที่โค้ชต้องการล่ะโบอาเคียตอบโจทย์กว่าไหมกับการได้อยู่กับทีมในช่วงที่ผ่านมาแค่คิดเรื่องพวกนี้ก็สนุกแล้วแล้วบางดีลที่ล่มไปแล้วน่าเสียดายตัวพวกนี้มาก็น่าคิดเพราะว่าอย่างดีกรีของนิโคลิชเนี่ยโอเคก็อาจจะพอมีโปรไฟล์อยู่บ้างแต่อายุอานามในตอนนี้เนี่ยกับผลงานปัจจุบันผมไม่ได้เห็นภาพว่าอาจจะบูมเหมือนพวกนักเตะบราซิลที่เอาเข้ามาคือตอนนี้เนี่ยมันเยอะมากนะครับกับขุมกำลังที่บุรีรัมย์ต้องการขยาย squad ของทีมแต่การฝึกซ้อมการดูฟอร์มก็ต้องเข้มข้นในช่วงเวลาของการ pre-season แน่นอนเพราะว่าอย่างกองกลางตอนนี้มีปีเตอร์ซูธีรทรพิธิวัฒน์โกรันเขาสิทธิ์และดูทรงเนี่ยเคนเนโดเกิลน่าจะถูกจับมาเล่นในฤดูกาลหน้าด้วยกับตำแหน่งนี้เพราะว่ากองหลังเนี่ยมีเสริมเอเลสดอลลอชินภัทรลีออกเดี๋ยวต้องมีกองหลังใหม่มาด้วยนายพรรษาเหวิบูลย์จะยังอยู่กับทีมต่ออีกมาเซโลยาโลไปแล้วอยู่กับอุทัยคิมมิฮยอกก็บินกลับเกาหลีไปเรียบร้อยหลังจากหมดสัญญาเคอร์ติสกู๊ดก็อยู่กับทีมต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ใน squad ของไทยลีกไหม หรือว่าเล่นเพียงแค่บอลถ้วยเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาเอาเป็นว่าคุยไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าตลาดซื้อขายมันเริ่มจะนิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบจัดสรรปันส่วนนะครับในแต่ละแดนของแต่ละทีมจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นว่าขุมกำลังที่มีการจัดเตรียมมาจะคุ้มค่าลิขสิทธิ์และทำให้เราเนี่ยต้องจ่ายรายเดือนเพื่อติดตามดูฟุตบอลไทยในซีซั่นหน้าหรือเปล่าทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐลาไปแล้วสวัสดีครับ